ผิวสุขภาพดีดูยังไงแบบไหนถึงเรียกว่าดี ผิวสุขภาพดีก็คือหนึ่งก็คือผิวมีความชุ่มชื้นเพียงพอ อันดับที่สองนะคะ ก็คือ มีพวกจุดด่างดำหรือจุดด่างดำหรือเขาเรียกว่า aging spot อะค่อนข้างน้อยเกิดขึ้นได้น้อยเนาะอันดับสามคืออันดับสามเนี่ยก็คือไม่ไม่มีพวกการอักเสบต่างๆเนาะเช่นเป็นสิวหรือว่าผิวแห้งจนมันเกิดสะเก็ดอักเสบอะคือเรามีริ้วรอยอะ ริ้วรอยมันมีได้ตามอายุอยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้ถือว่าผิวคุณสุขภาพไม่ดีนะ เพราะว่าริ้วรอยมันเกิดได้อยู่แล้วเนาะ เรายิ้มเราหัวเราะเราทาทานอาหารแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ย มันใช้กล้ามเนื้อเนาะ มันเกิดริ้วรอยได้เป็นตามวัยค่ะ แต่ว่าผิวสุขภาพดีขอให้ดู สาม อย่าง อันดับแรกคือชุ่มชื้นพอไหมเนาะ อันดับที่สองอ่ะจุดด่างดำมันมีมากเกินผิดปกติหรือเปล่านะคะ อันดับอันดับที่สามก็คือไม่มีการอักเสบที่ผิวบวมแดงร้อนเป็นแผลอักเสบอันเนี้ยคือถ้าคุณไม่มีสามอันเนี้ยก็ถือว่า คุณเนี่ยมีผิวสุขภาพที่ยังดีอยู่ แสดงว่าดูแลตัวเองประมาณนี้เนาะ